รีวิวคลาร่าภายใน1นาที ผิดตัวผิดตัว โดยคลาร่านะครับจะเป็นตัวละคร path ทำลายล้าง ซึ่ง path นี้นั้นเหมาะกับการเอาตัวรอดและเป็น damage ไปพร้อมๆกัน ซึ่งนางก็ทำได้ดีอยู่นะ โดยคลาร่าของผมนะครับจะมีเลเวลอยู่ที่เลเวล 50 นะครับ Light Cone ชื่อว่า Something Irreplaceable 5 ดาวนะครับ โดยที่เลเวล Light Cone จะอยู่ที่ 50 เหมือนกันนะครับ stat ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ดีอะไรมากก็พอใช้ได้นะ ต่อมา Trace เลเวล 4 ทั้งหมดนะครับ ก็ Relic ประจำตัวเวล 12 ทั้งหมดเลย skill แรกของคลาร่านะครับจะเป็นการต่อยปกติสร้าง damage กายภาพนะครับ ต่อมาจะเป็นการยิงระเบิดใส่ศัตรูที่ติด counter mark ทั้งหมดเลยนะครับ skill ulti ของเธอนั้นเธอจะเรียกหุ่นยนต์รบสวารอกออกมาปกป้องเธอ พร้อมทั้งลด damage ที่เธอได้รับลง 18%แล้วก็เสริม damage ของการเคาน์เตอร์ของเธอเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเธอไม่จำเป็นที่จะต้องโดนโจมตีเพื่อเคาน์เตอร์กลับอีกแล้ว ครั้งนี้เพียงแค่เพื่อนของเธอนั้นโดนโจมตี เธอก็สามารถเคาน์เตอร์กลับได้อย่างรุนแรง และความสามารถนี้อยู่ได้เพียง 2 turn เท่านั้น ซึ่งต่อมาจะเป็นความสามารถชูโรงของเธอ ซึ่งนั่นก็คือการเคาน์เตอร์นั่นเอง โดยเธอจะทำการเคาน์เตอร์ด้วย damage 104%ของ ATK ต่อมาจะเป็น skill เทคนิคของเธอ นั่นคือการล่อตีนมอนเป็นเวลา 2 turn โดยการใช้นั้นจะเป็นการบังคับต่อสู้โดยทันทีเมื่อโจมตี ซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลาร่าของผมเนี่ยจะมี Trace อยู่ที่เลเวล 4 ทั้งหมดเลยนะนี่ก็ 4 หมดเลย มันจึงทำให้ stat ที่พูดไว้ในคลิปนะครับอาจจะไม่เป็นเหมือนบางคนนะครับ เพราะว่าที่ Trace อาจจะเลเวลไม่เหมือนกันนะ แล้วก็ Trace เนี่ยก็ตัวคูณก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเลเวลเราสูงขึ้น ก็ถ้าใครชอบวิดีโอของผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดใจหรือกดอะไรก็ตามที่ support ผมด้วยนะครับ แล้วก็บ๊ายบายนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า